ก็จะต้องกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับนี่ผมท็อปซึ่งผมก็อยู่ใน map Pet Simulator เก้าสิบเก้า ไม่รู้ว่าจะใส่ เก้าสิบเก้า มาทำไม ผมก็ไม่รู้ว่าจะเตรียมเยอะเงินเยอะอะไรก็ไม่รู้ตั้งเยอะแยะ ซึ่งใน map นี้ มีสิ่งที่ใจดีอย่างหนึ่งคือ โอ้ ได้อะไรมาใหม่ คือ แม่งเอาอันนี้ให้ฟรีด้วย ดูเนี่ยงานงานแม่งให้อันนี้มาตั้งฟรี กระโดดไปพุ่งเร่งความเร็ว เนี่ย มันให้อันนี้มาตั้งฟรีด้วยสุดยอด ซึ่ง map นี้ก็เป็น map ก็ไม่ได้ใหม่แหละ เออ คือแบบไม่ได้ติดตามข่าว Roblox มานานเลย และนี่สัตว์มาตีให้ด้วยตัวเอง ผมไม่จำเป็นที่ต้องไปกดคลิกแบบนี้ให้มันตีให้ผมเลย อืม ถือว่าเป็นระบบที่ดีเพราะผมจะได้ เอ เอฟ เค เมื่อกี้ผมก็ เอ เอฟ เค ไป อืม ที่นี่ที่ไหน สัตว์เลี้ยงทอง อ๋อ ระบบ map เก่า แล้วอันนี้อะไรอ่ะ จะจะบวกเพชรฟรีจ้ะ อันนี้ อืม มันจะคูณเพชรให้เราใช่ไหม สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม จำไม่ได้ อืม แล้วก็ผมก็ต้อง เอ เอฟ เค คราวนี้มันต้องการหกทองเลย แต่ไม่เป็นไร ด้วยความที่แบบ จี เอ็ม ใจดีมั้ง ได้อะไรมาใหม่อ่ะ แล้วแถมมียาด้วย ลองใช้ดูแล้วกัน อืม โอ้ ได้เงินอย่างเยอะเลย หรือผมควรดูไข่ก่อนดี เออ มีระบบวาร์ปแบบนี้ด้วย แบบกลับไปหาไข่ดีจริงๆแบบนี้ แพงชิบหายเลยไอ้เวร กูมีตั้งห้าทองเลยนะ เออ โอ้ แพรรี่ ไม่สิ มันคือตุ่นปากเป็ด เพราะว่าหน้า เออ มันไม่มีหมวก เออ ใช่ มันไม่ใช่แพรรี่เจ้าตุ่นปากเป็ดแน่นอน เพราะว่ามันไม่มีหมวก อืม ได้ไอเทมใหม่รัวๆ อืม ไอเราก็ไม่ได้เล่นสักนานเลย คือแบบ ที่ผมแบบ อืม แบบฟาร์มโคตรง่ายเลย เออ แต่ให้เชื่อนะ เออ ให้เดานะ ด่านต่อๆไปมันต้องฟาร์มยากอย่างแน่นอน เนี่ย คราวนี้ก็สิบห้าทองแล้วมันจะฟาร์มยากแน่นอนต่อๆไป เชื่อผมสิ อะไรคุณทุ่นระเบิด มีแจกของอะไรด้วย แล้วไอ้งงๆนี่ ลองไปดู อะไรอะ แหงให้เดิน อ๋อ จำ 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 แล้วตายได้กี่ครั้งอะ มันอาจจะหลอกเราต้องไปทางนี้ เออ ซึ่งแน่นอนมันต้องเว้นไว้ตรงนี้แน่นอน ให้เดาต้องไปตรงนี้ เออ เออ ใครจะไปรู้วะ แต่โชคดีนะที่ เออ ไอ้นี่มันไม่ได้ให้เราจำ แล้วเชื่อไหมมันน่าจะมีเส้นทางอื่นด้วยนอกจากเส้นทางนี้ โอ้โห กะจะหัวหม้อข้ามไปให้หน่อย เออ ตูม แน่นอน คือแบบ ใจได้ แต่มันค่อนข้างจะเสียเวลาไปนิดหน่อย โอ้ เดาถูก ดีใจได้ไม่นาน หรือว่าจะรอดยาวๆแล้วสิ กระโดด โอ้ โอ้ สมแล้วที่เราเป็นคนหัวหมอ อย่างน้อยก็แบบ อืม ได้ทางทั้งสองอันมีชัยไปกว่าครึ่ง เย้ ได้แล้ว กว่าจะผ่านได้ เรานี่มันเก่งจริงๆ ผมควรจะเล่นถึงไหนดี ดูจากสภาพเก็บอีกสิบห้าทองก็คงน่าจะนานอยู่พอสมควร ดังนั้นเราจากประสบการณ์ของผมเราควรน่าจะไปสุ่มสัตว์ก่อน ซึ่งสัตว์มันน่าจะแพงอยู่นิดหน่อย แต่หวังว่าจะคุ้มค่า ก็หมาปกติไม่ใช่เหรอไอเวน อ๋อ หมาขุดเหมือง หมาพิเศษ พิเศษใส่ไข่ใส่จุกกู มาดูกันว่ากูจะเกลืออีกสักกี่รอบ เชื่อไหม กูน่าจะได้สิ่งดีๆ หมาขุดเหมือง แล้วก็หมาขุดเหมือง หมาขุดเหมือง โอเค เดี๋ยวก็ขับไป อาทืบเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว กระโดด น่าเสียดาย น่าจะกระโดดข้ามไม่ได้ แล้วนี้อะไร เออ ช่างมันเถอะ เป็นเจ้าของอะไรก็ไม่รู้ แต่กูค่อนข้างมั่นใจเลยว่าไม่ได้เป็น ไม่ได้มีสิทธิ์เป็นเจ้าของหัวใจ อยู่ดี ซื้อมา ขี้เกียจซื้อแล้ว แล้วไอ้หนังสือเวทนี่มันคืออะไรอะ อ๋อ เพิ่มความเร็ว อันนี้มันก็ให้ยูโกเยอะเชื่อ อ่า ไม่รู้ว่าคืออะไรกดมั่วๆไปก่อน อันนี้ให้ซื้อใช่ไหม โอเค แต่กูต้องไปทำหมาทองซะก่อน หมาทอง หมาทอง หมา หมาทอง ทำยังไงอ่ะ ไอ้ภาคก่อนมันให้กดคลิกไม่ใช่เหรอ แล้วก็ไปเล่นปลากัว มันก็จะมีปลากัวให้เราเล่นไม่รู้ว่า ทำไม ในแต่ละอย่าง ชื่อไอดอนยูมีสปีดลัน ตึง ตึง โอเคแบบง่ายคงน่าจะไม่ได้สปีดรัน ไอดอนยูมีสปีดรัน ตึง ตึง ไอดอนยูมีสปีดรันอีกรอบ ตุ้ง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 โคตรเทพแล้วไอ้นี้คืออะไร แม่พากูเสียเวลาอดทำลายสถิติเลย ไอดอนยูมีสปีดรัน ตึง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 ตึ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 โอ้ยเกือบไปแล้ว ชืบอะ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 ชืบตึงตึงสถิติใหม่ไหมตึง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  กูนี่มันเก่งจริงๆ แล้วก็มา เอ เอฟ เค ตรงนี้ต่อ ตุ้ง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 อันนี้อะไรอ่ะน่าสนใจดีผมว่ามันจะให้เงินตังค์เราเยอะ ช่วยขุดช่วยขุดช่วยขุด เอ้ย โอ้ให้ตังค์เยอะเลยเฟี้ยวสดสด เฮ้ยไปได้แล้วซื้อไว้เลยอืมแพงชิบหายเลยไอเวน กูต้องใช้เวลาอีกกี่ชาติวะ แล้วก็อัปเกรดไป ถ้าดูจากสภาพแล้วกูน่าจะต้องใช้เวลาอีกหลายปีเลย แล้วตอนนี้กูอัปเกรดสัตว์ได้ไหม มันต้องอัปเกรดยังไงนะ หรือกด T กด E กด D ไม่เหมือนภาคก่อนเลย ภาคก่อนนี่ค่อยกดคลิกก็นี่ก็ได้แล้ว เดี๋ยวผมไปศึกษาระบบการทำงานของ เอ่อ ไอ อัปเกรด ไออัปเกรดสัตว์ให้เป็นทองคำก่อนนะ อืม หรือสัตว์เลี้ยงยังไม่ถึง ไล่เราก็ไม่ได้เล่นนานแล้วแถมไม่ได้ติดตามข่าว Pet Simulator ด้วยเลย ลองขุดเพชรดู มาดูกันว่าเพชรในนี้ อืม ก็ได้เยอะอยู่พอสมควร เดี๋ยวเราช่วย คง เอ เอฟ เค เฉยๆไม่ได้แล้วล่ะ อืม เนี้ยแหละ ช่วงหลังๆมันจะแบบ ต้องใช้เวลานานอ่ะ เออ ก็เป็นเรื่องปกติของ Pet Simulator ที่ต้องใช้เวลานานๆ อืม ในการเล่นมัน แล้วก็ซื้อได้แล้วไอเวน แล้วก็พบในสิ่งที่แพงกว่าเดิม อ๋อ ให้อัปเกรด ได้ไปแล้ว อ๋อ ไอ้อัปเกรดสัตว์เป็นทองหรือต้องล่า ล่า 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 กูก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี อ๋อ พระก่อนใช้ห้าไม่ใช่เหรอ ขี้งกชิบหายเลย ดูจากสภาพไข่ก็คงน่าจะแพงทวีคูณด้วย อืม สัตว์เลี้ยงจ้า พี่มาแล้วจ้า ราคา โอ้ยแพงชิบหายเลยไงวะแต่ก็จำเป็น โอ้ ไม่ต้องซื้อเกมพาสสุ่มสามตัวก็ได้ เอาละมีแต่สัตว์เลี้ยงดีๆเลย แล้วดูเหมือนว่าพื้นที่เราจะเต็มใช่ไหม ลบสัตว์มันลบสัตว์ยังไงอะ อืม น่าจะเอาเงินในเกมออกมาใช้ในชีวิตจริงได้เนาะ โอ๊ย เมื่อกี้ไอ้หมอนั่นมันฉัดสายถุงเต็มไปหมดเลย น่าอิจฉาจริงๆ ไอ้เราก็ขี้อิจฉาซะด้วย เอาล่ะ ก็จะต้องขอกล่าวจบคลิปแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วย เพราะดูจากสภาพแล้วอะเออ คือเอาง่ายๆคือแบตโน้ตบุ๊กผมใกล้หมดแล้ว เออ บ๊ายบาย แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมชอบให้ผมเล่นแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย แล้วนั่นแผ่นดินไหวอะไรวะ?